สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง มิถุนายนปี หกเจ็ด นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนเถื่อน ทำไมถึงเลือกหัวข้อนี้ขึ้นมาพูดคุย เพราะว่าเกือบทุกคลิป เกือบทุกคอมเมนต์นะครับที่ผมไปแตะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขอซื้อปืนแบบถูกกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างมีขั้นตอน มีระยะเวลามีความยุ่งยาก ก็จะต้องมีคอมเมนต์นะครับว่าปืนเถื่อนเนี่ยเป็นทางออกที่น่าจะตอบโจทย์ จุดนี้แหละจึงเป็นที่มานะครับของคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าที่มาที่ไปของปืนเถื่อนเนี่ยเริ่มต้นอย่างไรนะแล้วกลุ่มไหนบ้างที่มักจะหาปืนเถื่อนมาใช้ จากนั้นนะครับโทษที่จะได้รับนะครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับในคลิปนี้ ปืนที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเป็นปืนบีบีกันของผมทั้งหมด นะครับแล้วก็ไม่ใช่ปืนเถื่อนแต่อย่างใดนะครับเอามาประกอบคลิปเท่านั้นนะครับไม่ต้องตกใจว่าอันนี้คือปืนเถื่อนไม่ใช่นะครับ ทีนี้พูดถึงที่มาที่ไปของปืนเถื่อนก่อนว่าจุดเริ่มต้นนะครับของเมืองไทยเนี่ย มีปืนเถื่อนเนี่ยมาจากไหนนะครับก็ย้อนกลับไปนะครับในสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยจะมีภาวะศึกสงคราม นะครับปืนเนี่ยที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็คือมาจากชาวบ้านนะชาวบ้านเนี่ยประดิษฐ์ปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนแก๊ปนะครับหรือว่าจะเป็นมีดดาบต่างๆนะครับเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับป้องกันตนเอง นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งมาจากชาวบ้านทำเพื่อป้องกันชีวิตทรัพย์สินของตนเองนะครับสองเนี่ยปืนเถื่อนมาจากต่างประเทศในศึกภาวะสงครามนะครับแล้วก็จะมีตะเข็บชายแดนนะครับต่างๆเนี่ยที่มีปืนนะครับเหล่านี้อยู่แล้วก็ทะลักเข้ามานะครับสู่ชาวบ้าน ซึ่งปืนเหล่านั้นเนี่ยก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับเช่นโคหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Smith and Wesson นะครับหรือว่าจะเป็นปืนยาวนะครับต่างๆหลุดลอดเข้ามานะชาวบ้านเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับผมว่ามีจำนวนเนี่ยมากพอสมควร ดังนั้นถ้าเผื่อว่าจะพูดสรุปแบบคร่าวๆเนี่ยมันก็มีสองแหล่งนะครับแหล่งที่หนึ่งก็คือชาวบ้านทำเอง อันที่สองก็คือมาจากต่างประเทศหลุดลอดเข้ามานะมีสองแหล่ง ทีนี้นะครับปืนเหล่านี้มันก็อยู่ในมือของคนนะครับหลากหลายกลุ่ม ทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี คนดีก็แล้วไปนะครับแต่ในกลุ่มของคนที่ไม่ดีก็แน่นอนนะครับว่าจะใช้ปืนเหล่านั้นเป็นเครื่องมือในการจี้ชิงปล้นนะครับต่างๆนะก็ว่ากันไปนะครับตรงนั้นจนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับรัฐบาลของประเทศไทยเนี่ยต้องการที่จะกวาดล้างควบคุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนเถื่อนสิ่งผิดกฎหมายนะก็ให้ทำการนิรโทษกรรม ให้นำปืนเถื่อนเนี่ยมาขึ้นทะเบียน ซึ่งปีล่าสุดนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อยู่ในช่วงนี้นะครับ สองห้าหนึ่งแปด แล้วก็อาจจะลากยาวนะครับไปที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะแล้วแต่อันนั้นคือสุดท้ายเลย จำนวนปืนเหล่านี้ค่อนข้างมาก ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับ มีทั้งที่ขึ้นทะเบียนได้ แล้วก็ขึ้นทะเบียนไม่ได้ มีทั้งที่สวมทะเบียนนะครับ แล้วก็อาจจะลบเลขทะเบียน แล้วก็ทำบางอย่างนะครับกับตัวปืน หมุนเวียนต่อซ้ำไปเรื่อยๆ ปสี่นะครับ มันก็มีหลายแบบนะ มีทั้งต้นฉบับนะครับ แล้วก็ปสี่ตัวเปล่าๆนะ เหล่านี้นะครับ ก็เอาปืนเนี่ยมาสวมมาสวม เยอะแยะไปหมดนะครับ คือมันวุ่นวายมาก โดยปืนที่กล่าวไปเบื้องต้นเนี่ย มันก็ยังคงหมุนเวียนนะครับ อยู่ในท้องตลาดของประเทศไทย มันจะดีมากเลยถ้าเผื่อว่าหยุดอยู่แค่นั้นนะ แต่ปัญหานะครับของปืนเถื่อนเนี่ยมาจากการผลิตขึ้นมาใหม่ หลายช่วงตอน ผมจะบอกว่าตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งแปด เป็นต้นมานะครับ จนกระทั่งปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมว่าไม่มีวันไหนเลยนะครับที่จะไม่เกิดปืนเถื่อนขึ้นมา วันหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการผลิตปืนขึ้นมาใหม่ ไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งกระบอก ถามต่อนะครับว่าผมเนี่ยเอาข้อมูลมาจากไหน มาจากการคาดเดาในเชิงของสถิติ ข้อมูลชัดๆเนี่ยไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเทียบข้อมูลเชิงสถิติ อาวุธปืนในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สิบ ล้านกระบอก จะมีปืนเถื่อนเนี่ยอยู่มากกว่าครึ่งนะครับ มากกว่าครึ่ง แล้วก็ลองไล่เรียงกันดูเนี่ย ผมว่าต่อหนึ่งวันเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งกระบอกแน่นอน ในการผลิตขึ้นมาใหม่ นะ โดยกลุ่มของคนที่ทำปืนเถื่อนเนี่ยก็อาจจะแบ่งได้เป็นสามเกรดนะครับ เกรดที่เกรด A เลย อันนี้ก็คือสุดยอดฝีมือ นะ มีเครื่องมือที่ค่อนข้างดีนะครับในการทำ และปืนที่ทำออกมานั้นสามารถที่จะใช้งานตัวปืนเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เรียกว่าระบบร้อย อันนี้ถือว่าเกรด A เกรด B นะครับ ก็คือฝีมือกลางๆนะ พอได้นะ พอได้ แต่ยิงๆไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการชำรุดนะครับ หรือว่าสับไม่แตกยิงไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นเกรดกลางๆนะครับ แล้วก็เกรดล่างสุดนะ เหมือนกับผมนะครับ ตอนวัยรุ่นก็คือเป็นวัยรุ่นที่อยากลองนะ อยากลองของนะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ด้วยความรู้พื้นฐานที่ไม่ได้มีองค์ความรู้ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน แต่อยากทำ อันนี้อันตรายมากนะครับ มีสามกลุ่ม ถามต่อไปนิดนึงนะครับว่าแล้วกลุ่มไหนนะครับที่สร้างปัญหาให้กับสังคมไทยมากที่สุด ก็จะตอบว่าทั้งสามกลุ่มนั่นแหละ นะ ขึ้นชื่อว่าปืนเถื่อนนะครับ มันย่อมสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมในภาพรวม อันนี้คือความเดือดร้อนเลยนะครับ มาจากคนสามกลุ่ม แล้วจะแก้จะปราบยังไงถึงจะหมดไปนะครับ คำตอบคือ ยาก ยากมาก บอกเลยว่ายากมาก เพราะอะไรนะครับ จะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมปืนเถื่อนเนี่ยจึงไม่หมดไปสักที ทีนี้มาดูนะครับว่าใครบ้างที่จะเข้าไปสู่วงโคจรของปืนเถื่อน นะ มาดูนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะ กลุ่มแรกนะครับ ก็คือกลุ่มของวัยรุ่น นะวัยรุ่นที่อาจจะเกเรชีวิตอยู่บนความเสี่ยง อาจจะมีการตีรันฟันแทงนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มนะมีแก๊งนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละแก๊งเนี่ยก็จะมีเรื่องของอาวุธเอาไว้เพื่อป้องกันนะครับเอาไว้ประกาศศักดาของแต่ละแก๊งนะครับแน่นอนว่าก็ต้องไปขนขวายหาปืนเถื่อนมาใช้ให้ได้อันนี้คือกลุ่มแรก นะครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มของโจรขโมย นะ กลุ่มนี้นะครับก็คือด้วยอาชีพของเขานะครับอาชีพก็คือเป็นโจรเป็นขโมยจะต้องแสวงหาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะจะต้องติดต่อผ่านกลางให้ได้ให้ได้ตัวปืนมาสักกระบอกหนึ่งอาจจะเป็นปืนที่ดัดแปลงโดยสงวนราคานะครับตัวปืนกระบอกหนึ่งเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทอาจจะเป็น แปดเก้าพัน ก็สามารถหาได้ในตลาดมืดขยายความคำว่าตลาดมืดนิดหนึ่งนะครับตลาดมืดก็คือเป็นกลุ่มคนนะครับตั้งแต่สองคนหรืออาจจะเป็นคนเดียวก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ที่มีอาชีพนะครับทางด้านค้าขายสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ อาวุธปืนนะครับสิ่งเสพติดทุกอย่างที่เป็นการหลบเลี่ยงข้อกฎหมายนะอาจจะมีธุรกิจบังหน้านะครับเหล่านี้ถือว่าเป็นตลาดมืดซึ่งโจรขโมยก็ย่อมน่าจะมี connection นะครับกับกลุ่มเหล่านี้ จึงสามารถที่จะไปหาอาวุธนะครับเอามาใช้ในการก่อเหตุได้อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับก็คืออาชีพโจรกลุ่มต่อมานะครับก็คือกลุ่มของพ่อค้ายาเสพติด นะอะไรที่เป็นเทาๆนะครับอะไรที่มีความเสี่ยงนะถ้าเผื่อว่าต้องปะทะนะครับกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็จำเป็นจะต้องมีอาวุธปืนที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับเจ้าหน้าที่นะอย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องเป็นปืนระดับนะครับปืน เอ็ม สิบหก หรือว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด นะเหล่านี้จะต้องมีแน่นอนนะครับเผลอๆนะครับกลุ่มของพ่อค้ายาเนี่ยอาจจะมีถึงระเบิดขว้างก็เป็นไปได้อันนี้คือกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่นะครับซึ่งกลุ่มนี้ผมจะโฟกัสมากเลยก็คือเป็นประชาชนพลเรือนปกติไม่ได้มีประวัตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีนะต่างๆนะครับเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปแต่ว่ามีแนวคิดนะครับที่อาจจะส่งต่อกันมาจากใครก็ไม่รู้บอกว่าในเมื่ออาวุธปืนที่มีทะเบียนเนี่ยมันขอยาก นะมีขั้นตอนที่วุ่นวายเอกสารก็เยอะ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย นะก็ไปเล่นปืนเถื่อนซะดีกว่าอันนี้คือแนวคิดนะครับที่ถูกฝังหัวมาซึ่งมันผิดมากนะผมจะเป็นห่วงนะครับคนกลุ่มนี้มากๆเพราะว่าเมื่อไหร่นะครับที่เราหลงเข้าไปนะครับในวงโคจรเกี่ยวกับปืนเถื่อนนะสมมติว่าอยากจะได้ปืนเถื่อนนะครับเราก็ไปแสวงหานะตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วฟุก นะใช้คำว่าฟุกนะครับได้มาสักกระบอกหนึ่งนะครับสมมติว่ากระบอกนี้คือปืนเถื่อน ได้มาแล้วเนี่ยมันคือของร้อนนะครับเป็นของร้อนใช้ก็ไม่ได้นะครับมีไว้ก็กลัวนะครับเรื่องของเจ้าหน้าที่ว่าจะเข้ามาตรวจค้นนะครับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะจิตใจเนี่ยจะไม่สงบสุขเลยนะครับมีความเดือดร้อนเนี่ยเข้ามาแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่งสุดท้ายนะครับปืนกระบอกนี้ก็จะต้องโยนทิ้งไปหรือว่าปล่อยต่อให้กับคนอื่นคนที่รับช่วงต่อไปก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆกันก็คือจะรู้สึกว่า เอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้าไปในบ้าน พ่วงรวมนะครับถึงข้อกฎหมายนะเมื่อไหร่นะครับที่คนบริสุทธิ์ธรรมดาเนี่ยมีคดีความนะครับเกี่ยวกับการครอบครองปืนโดยที่นายทะเบียนเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้ นะแบบนี้นะครับจะมีโทษทันที ส่วนใหญ่แล้วก็โทษนั้นจะไม่รอลงอาญา ก็จะเป็นการสั่งนะครับจำคุกเลย ส่วนจะจำคุกนะครับยาวนานเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพฤติการของเรานะครับ ขึ้นอยู่กับเรื่องของประวัติของเราว่าเป็นอย่างไรนะหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนนะครับ สูงสุดเนี่ยถึง สิบ ปีในการจำคุก และเมื่อพ้นโทษนะครับเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีประวัติติดตัวขึ้นมาทันทีเลย ว่าเราเนี่ยครั้งหนึ่งเคยได้ครอบครองปืนเถื่อน นะในการที่เราจะไปขอปืนที่ถูกกฎหมาย นายทะเบียนท่านก็จะคิดแล้วคิดอีกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะตีตกไปมักจะไม่ค่อยได้ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะหลุดออก ในจุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในลู่ของคนที่ถูกกฎหมายได้ เพราะว่ามันมีประวัติติดตัวมาแล้ว เราก็ต้องไปเล่นที่ปืนเถื่อนตลอดนะครับ วงจรนี้จะกลายเป็นวงจรอุบาททันทีนะ ถ้าเผื่อว่าใครเนี่ยได้หลงเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเป็นห่วงคนกลุ่มนี้มากที่สุด และกลุ่มสุดท้ายนะครับที่อาจจะมีปืนเถื่อนนะครับ นั่นก็คือปืนที่ตกทอดมาทางมรดก อันนี้พอทุเลานะครับ เพราะว่าปู่ย่าตายายเนี่ยได้ถือครองมานะ ทะเบียนนะครับป สี่อาจจะหาย หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเจตนานะครับของผู้ครอบครองเนี่ย ก็คือเป็นคนดี แล้วก็ไม่คิดจะใช้ตัวปืนนั้นไปในทางที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเก็บไว้เฉยๆ คนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าเห็นใจ เพราะว่าตัวปืนเนี่ยมันตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องรอช่วงจังหวะเวลาที่ทางภาครัฐเนี่ยเปิดให้ทำการนิรโทษกรรมอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ก็ต้องรอคอยกันต่อไป บทสรุปของคลิปนี้ ไม่ว่าผมเนี่ยจะพูดจะบอกจะเตือนอีกกี่ร้อยคลิป เกี่ยวกับเรื่องเนี่ย ก็ย่อมนะครับจะมีคนที่ไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟังแล้วก็มีความคิดที่ คิดว่าสิ่งเนี้ยมันถูกต้องของเขาเอง พอเขาบอกว่ามันจนตอกและปืนถูกกฎหมายก็มีไม่ได้ นะบ้านป่าเมืองเถื่อนยังไงก็ต้องมีปืนเถื่อนให้ได้ อันนี้ก็ต้องรับผิดชอบนะครับ สิ่งที่ได้เลือกได้ตัดสินใจ แต่ผมแจ้งเตือนแล้วว่าเมื่อไหร่ที่พลาดขึ้นมานะอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของปืนถูกกฎหมายเนี่ยจะถูกปิดประตูเรียกว่าแทบจะสนิทเลย ปิดประตูต่อฝาโลง นะไม่สามารถที่จะเข้ามาสู่ปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะถึงจะขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องใช้ความสามารถพอสมควรในการพิสูจน์ต่างๆว่าตัวเองเนี่ยหลุดพ้นนะครับจากเรื่องของสิ่งเลวร้ายสิ่งผิดกฎหมายมาพอสมควรแล้วนะครับยากบอกเลยว่ายากเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีก็ อย่ายุ่งกับปืนผิดกฎหมาย คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ ผมเนี่ยให้กำลังใจกับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านที่ยื่นขออาวุธปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แต่ที่บอกว่างดทั่วประเทศเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เป็นความจริง ขึ้นอยู่กับแต่ละท้องที่มันเป็นแนวนโยบายนะครับของในอำเภอแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่ในภาพรวมก็ยังคงขอได้ตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมายเลยนะ ให้กำลังใจกับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ